เขารถไฟไป
สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้า อ้นกับกาหน้ากะพากันมาครัวเป็ด FC เอามาให้บางยานั่นพี่น้องจ้ากะสิพากันครัว เตรียมเห็ดอันเลือดแปลงให้ซีมืออดน้อยให้เป็นคนเห็ด ส่วนทางนี้ก็สิครัวทาเพิ่น
เดี๋ยวพี่น้องลบคุณเป็ด
สองโตเลยเอามาให้เฮาเนาะ เพิ่นอยากเห็ดซ่องเด้อจ้าเด้อซ่องเพิ่นก็
Yes
สายลมถิ่นเซโนตั้งให้เพิ่นเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดติดตามเพิ่นในเด้อจ้า ทีแรกเพิ่นก็เอาเงินเอาคำให้หั่นแหละ
เอาให้เท่าไหร่
ครับ จักแล้วข่อยหักบ่หับเอา ให้เราเอาเป็ดมาให้กินดีกว่า <laughs> บ่ได้หับเอานะเพิ่น ให้เฮ็ด ให้โปรโมทช่องให้ซื่อๆที่เหลือกะ เราสิเฮ็ดเอง ให้ตั้งให้ ข่อยคือมันคือบ่นั่น นะน้ำมันเย็นเลยเด้ มือจุ่มกันยังได้ ต้มไว้ก่อนเนาะ
ขัวเป็ดพี่น้อง หาเอาน้อยมาเห็ดเลือดเนาะเลือดก็เอา
เป็นอาหารโปรด อาหารที่คนแถวนี้มักกินที่สุดก็เลือดแปลงเป็ดแหละคนเซโนมัก ส่วนมากกับคนลาวก็เกือบจะ เบิด แขวงหมดเลยเนาะ มักเลือดเป็ดเนาะน่ะ กินเลือดเป็ด
เพราะว่าเลือดเป็ดมันบ่มีนะปานใดพี่น้องบ่มี ค่อยมีพยาธิปานใด
เขาอันแต่อยู่ไทยเขาเห็นมีแต่เลือดแป้งหมูได้
บ่คันว่าเลือดเป็ดหมูมันยังดีมันเกิดเป็นหมู
เขาเอิ้นต้าเลือด
เป็นโรคเป็นหยังน่ะก็บ่อยากกล้าเสี่ยงกินนะพี่น้อง เพราะว่าอ๋อในคลิปมีแต่เถื่อกับมีแต่เป็ดพยาธิหมูเนาะหมูอหิวาจังเนาะ ก็บ่กล้ากินดิบเนาะเอาคือหมูนะ
เลือดต้าได้เขาเอิ้นนะทางไทยต้าเลือดอีสังอะไรนะ
หมูบ่
หมูส่วนมากเป็ดบ่ค่อยมีเด้ ข้อยเห็นเขาขายในตลาดนัดหั่นดอก
เป็ดนี่เราสังเกตได้ง่ายพี่น้องว่ามันกินหรือว่ามันแหบไปตามนะน้ำขี้สีน้ำขี้ตมมันแหละพี่น้อง แต่มันบ่ค่อยมีพยาธิเวลาเราคั่วเบิ่งในไส้มันนะพี่น้อง
ไก่ผัดมีเนาะ
มีแต่ไก่ขนาดกินจิบๆจับๆเด้แถวตอดมีไก่
เป็นหยังคือมีไก่
เป็ดนี่บ่มี ก็บ่ฮู้คือกัน มันสิต่างกันนะ
เจ้าก็สังเกตปานนั้นพุ
คั่วเป็ดแต่ละตัวนี่บ่ค่อยเห็นแม่ท้องนะพี่น้องเป็ด
บ่มีแม่พญา เป็ดมีแม่ท้องนำ
แม่ท้องกับแม่พยาธิเดียวกัน
แม่นบ่อันเดียวกันบ่
แต่หมูหมานี่มีเบิดพี่น้อง หมูแล้วก็หมา มีแม่ท้อง เป็ดนี่ ตอนนี้เราก็จะมาคั่วเลยพี่น้อง
แต่คนแล้ว
คั่วไปหลาย แต่เริ่มตั้งกล้องไว้พี่น้อง คั่วได้หลายเติบแล้วแต่เราลืมตั้งกล้องไว้ ตัวนี้เราก็ โอ้แต่ละขั้นตอนเดียวก็น่าสิ บอกเลยพี่ วิธีคั่วเป็ดแบบง่ายๆพี่น้อง
แบบได้ง่ายๆ
เอาแบบสูตรข่อยนั่นแหละ
แบบได้ขอยคือลกยังบ่แล้วอยู่
คนบัวมันสำได้สำหนึ่งก็อันนั้นเลย
ได้บ่เลยซั่น
ฮะ
ร่อนจ้อนเลยพี่น้อง
กำลังได้ละ
ลกคนละตู พี่ขนาด ตุ้ยขนาด
เครื่องในมันเอาอันนั้นมันนะ
บ่าวยังก่อนเราซื้อยังก่อนเฮ้ย
เปิดวรจิตจิตบ่
บ่าวจิตขอบใจบ่าวจิตเด้อเอา
โอ้น้องนัท อันนี้
น้องนัด เบิ่งโมงให้นะสาวหน่อย
เรียบร้อยแล้ว
5 โมง
เอากล้องมาใกล้ๆโอ๊ยพอละท่าน สมมุติว่า <laughs> โตเป็ดเป็นโตแบบนี้เนาะพี่น้อง
เฮ็ดได้บัด
ขั้นตอนเฮ็ดอันนี้ ตัดคอก่อนพี่น้องตัดคอเป็ด
โอ้แนวนั้นบ่
ผ่าแล้วพี่น้องพอเอาปีกเลย
คั่วไว้ให้เสาอ้น
แล้วเราเฮ็ดกินเฮ็ดสองเราต้องหาแบบนี้พี่น้อง อันนี้ก็ออกไปแล้วนี่ เอาออก
ที่เหลือก็เป็นช่องอ้นน้อย
แล้วก็ปีกมันแหลกปีกมันพี่น้อง
ยังลงบ่ได้เฮ้ย
เดี๋ยวเอาปีกมันออกก่อนพี่น้อง ปีกแล้วก็
ตูดมันนี่ก็หั่นซอยออกต่างหากเด้ นี่ก้นมันนี่
ซอยเอาต่างหากบ่
ซอยออกต่างหากแล้วปิ้งเด้จ้ะ ปิ้งก้นมันแล้วก็หัวมันทาบี
ต่อไปก็สิเป็นขาเด้อพี่น้อง ขาตัวมัน ง่ายแล้วพี่น้อง เอาขาตัวมันออกก่อน บางคนเขาก็แล่หนังขึ้นออกพี่น้อง แล้วก็สุกกระน้ำแบบง่ายๆ บ่ต้องแล่มัน ซอยใส่นั่นเลย
หนังนี่เอาออกได้
บัดนี้เฮาก็สิมาเลาะเอาตัวนี้นะพี่น้อง ชิ้นนั้นสันเอิกมัน มันสิเป็นชิ้นหลายกว่า
เอาหนัง เอาอันนี้หนังออกต่างหากก็ว่านะฮะ หนังมัน อันนี้หัวมันก็เอาไว้ทะอันปิ้งเอาวะ
บ่ แบบนี้ล่ะ ต้องออกแล้วซอยก็
นี่ก็ทาบี
หัวทาบีเด้อพี่น้อง ซี้นน่ะ
นี่ก็ไว้ต้ม
ซี้นสันเอิกมันเด้อพี่น้อง
เอาออกขั่วต่างหาก เพราะว่ามันเห็ดเลือดแปลงมันก็บ่นั่นแหละนะ
เอามีดมันเลยอ่ะ
ซอยกันพี่น้องจ๋า มีดมันคมมาเลย เดี๋ยวมันซอยมือ
ค่อยติ ต่อไปเฮาก็สิเอา เฮาสิจีกออกมาเป็นแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง ก่อนสิจีกเฮาก็ต้องมี เฮาต้องจับหากระดูกตัวนี้ก่อน นี่พี่น้อง กระดูกตัวมันติดนี่แหละพี่น้อง แล้วก็พลิกมาฝั่งนี้พี่น้อง สิเห็นเลยดอกกระดูกตัวนี้มัน แต่เขาเอิ้นกระดูกหยังพี่น้อง
กระดูกข้าง
แม่นบ่
จ้า
แล้วก็ดึงออกมาเลยพี่น้องมัน
มาสิเอาหนังมันออก
ดึงออกมาแล้วก็ทกมา อันนี้ก็หลอดลมมา พี่น้ำเป็ดแล้วเนาะ
ตุ้ยเนาะ คือสิเลี้ยงดีอยู่ของซุม
เครื่องในมันก็เอาไว้ต่างหาก
เป็ดเราปิ้งอีก อันนั้นเราอันนั้น
ตัวนี้เฮาบ่ต้องล้างน้ำเด้อ เฮาอันนั้นเลย
เฮ็ดจั่งใด
ไปจัดการเลย เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเปื้อนเด้อ เฮาบ่ได้ขี้มันเลอะเด้อ ส่วนกระโดดมันเฮาก็ต้องปาดออกเด้อ
กระโดด <laughs> จิวว่าจะกระโดด
กระโดดมัน
กระดูก
กระโดด
กระดูก
บ้านข้อยเอิ้นกระโดด กระโดดเป็ดเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว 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 ไป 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 ปาดได้ได้นะ
เอาแหละบัวเนาะ
ปาดแนวนี้
โอ้
ครึ่ง
ล้างออกมาก่อนเด้อ นี่มันนะ กดมันหน่อยหนึ่ง
ว้าย ตาย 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 ตายกะน่า
ต่อไปกะน่าก็สิไล่เครื่องในต่อ ต้องเอามีดแหละออกเด้อพี่น้อง เครื่องในมัน โอ้ ตัวนี้สิเป็น เอาไม้ไผ่เด้อพี่น้อง ใส่มันก็มีแต่น้ำมันเนาะ เอาเป็นพี่น้อง
ค่อยเอาหนังมันออกแล้วก็ซอย แล้วเฮาขั่วอันนี้ให้มันอันนั้นต่างหาก เวลาเฮาเฮ็ดเลือดแปลงมันจั่ง มันเป็นน้ำมันแล้วมันนานก้าม เขาว่าจั่งซั้นดอก หนังออกมาซอยต่างหาก แล้วก็ขั่วหนังมันก่อน ซอยหนัง ขั่วหนังต่างหาก ซี้นนี่ก็แยกไว้
ใส่แก่มันเฮาถิ่มเด้อพี่น้อง
ค่ำแล้วจั่งมาฮอดเวลาไปหับลูกสาวเลยพี่น้องจ๋า สิได้ว่าน้องนัดแล้ว เพราะว่ารถอุ่นน้อยเอาไปอันนั้น ไปร้านเสริมสวยกับอันแม่น้อย
หัว
เพิ่นไปสระผมเพิ่น เอาหนังออกก่อนพี่น้องจ๋า
ไขมันในไส้มันหลายนะพี่น้อง เดี๋ยว
คลิปนี้ก็พากันมาซอยคั่ว ซอยกันคั่วเป็ดพี่น้อง สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกาหน้าตาอ้นให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามเบิ่งแต่ละมื้อนี่แหละว่ะ
กดไลค์กดแชร์เด้อ ผู้ใดที่ยังบ่ทันติดตามก็ติดตามช่องกาหน้าเลยพี่น้อง
ฝากกดติดตามเพิ่นแหน่เด้อกาหน้านี่นะ
บ่เป็ดก่อน
โอ้ย มีแต่แจเป็นหน่วยบ่
แจหยัง
ยืมไปค้างไป ไปล็อกของแป้งก่อนบัดนี้ นี่บ่
บ่มีได มีแต่ในหัวหั่นแหละ
สิไปซื้อไปก่อนก่อน เขาย้ายแหละ
พวก
เอาลาไปก่อน
เด้อจ้า เขาย้ายไปอยู่เซโปน
บ๊ายบาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นจ้า